เมื่อเช้า ก็สตาร์ทรถเพื่อจะเตรียมไปคาราวานต่างประเทศนะครับแต่ไม่ได้ไปในวันนี้นะครับ พอสตาร์ทเสร็จ revo คันนี้อึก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 หุยตกใจเลยครับผม เอาเครื่องวัดแบตเตอรี่มาโอเคแบตมีก็แบตเพิ่งเปลี่ยนนะครับแบตมีคราวนี้ก็สตาร์ทต่ออึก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 เกิดควันนิดหน่อยนะครับเอ้ยเป็นอะไรขึ้นมานะครับนึกขึ้นได้นะครับ ก็เรื่องระบบน้ำมันนะครับก็เลยไปแยกนะครับ แยกน้ำมันเสร็จนะครับก็ สตาร์ทได้นะครับก่อนหน้านี้คือเติมน้ำมันใน ปั๊มแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ไม่ไม่บอกที่ไหนนะครับปั๊มแห่งหนึ่งแล้วก็วิ่งมาน้ำมันเหลือแค่ขีดประมาณ ขีดขีดครึ่งนะครับก็วิ่งเวียงโค้งเวียงอย่างแรงอะ จากเชียงรายมาเชียงใหม่นะก็น่าจะเขย่าเขย่าแล้วเกิดฟองเกิดอากาศเดี๋ยวไปคุยกับช่างก่อนดีกว่านะครับ ช่างอางสวัสดีครับผมเดินกล้องเลยนะ
สวัสดีครับ ครับ
เมื่อเช้าสตาร์ทรถ อึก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 อ่าชิบหายแล้วรถตูเป็นไรวะ <laughs> วัดแบตก่อนเลยแบตไม่ใช่แบตมีไออึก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 นี่ มันมีได้กี่อย่างช่างอาง
ก็มีตั้งแต่แบตแบตเตอรี่แล้วก็ระบบเชื้อเพลิง
อ่า
ครับระบบไฟถ้าทุกอย่างปกติดีก็ติด
ไดสตาร์ท
ก็ถ้าแบตเตอรี่ไฟอ่อนมันก็หมุนช้ามันก็ไม่ติดเหมือนกันครับ
อ่า อ่าพอดีนึกขึ้นมาได้นะครับเทวดาเข้ามาดลใจเอ๊ะเกี่ยวกับระบบน้ำมันหรือเปล่าวะอะไรครับเพราะผมสปอร์ตไรเดอร์ผมเคยสตาร์ทติดยากทีหนึ่งแต่ตอนนั้นมันมีสองอาการ แยกน้ำมันกับไอไอไอวาล์วเคก ก็แก้ไขด้วยการแยกน้ำมันไปตอนนั้นอยู่ที่ผาตัด คราวนี้ revo ผมเมื่อเช้าผมก็เลยมาแยกน้ำมันตรงนี้ กึกกึกหูมันกดลงมาง่ายมากเลยนิ่มมากเลยปึ๊ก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  แล้วลองสตาร์ทใหม่บึ้งติดเลยอ่ะถามช่างอังครับเป็นที่อะไรครับ
เอ่อ อาจจะเป็นที่มีน้ำในระบบก็ได้ครับ
มีน้ำในระบบ
มีน้ำ ใช่แล้วก็กรองโซล่าเนี่ยดักไว้
มีน้ำในระบบแล้วก็กรองโซล่า
ดักไว้
คราวนี้ผมก็ไปอ่านอาจารย์กูมาบ้าง <laughs> อาจารย์ Google มาบ้าง
อ่า อืม
มีน้ำในระบบนี้ไม่ได้หมายความว่ามีน้ำเข้าไปใน ที่เติมน้ำมัน บางทีมีน้ำจะเกิดจากช่องว่างของอากาศใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับเราใช้ใช้ไปมันความชื้นที่มันเดี๋ยวกดอากาศเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำ
อ่าช่องว่างของอากาศ น้ำมันไหลกลับ ใช่ไหม
มันก็
มีกลั่นตัวเป็นน้ำ
ใช่ครับบ้างบ้างครับบ้างมันไม่ใช่ว่าโอ้โห
อ๋อ บ้างบ้างนะครับ
มีเป็นลิตรเลยมันไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ่า อ่าอันนี้เขาเรียกว่ามีน้ำในระบบนะครับหรือ มีน้ำในถังน้ำมันของปั๊มเลย
ถ้าจังหวะซวยไปเจอตอน
มันจะหมด
ใช่
เพราะน้ำมันอยู่ข้างล่าง
หรือว่าครับหรือว่าเขาเพิ่งเอาน้ำมันมาลง
อืม
เวลาเขาอัดลงไปมันเหมือนมันกวน
ควร
มันกวน
ควรเกษียณสมุทรแล้ว
ใช่ครับถ้ามันในก้นมันถังมันมีอะไรมันก็รวมๆอยู่ด้วยกันหมดอะครับ
<laughs> อ่า
ทั้งๆที่ตัวจริงๆหัวจ่ายก็มีกองนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม ครับครับ
ครับ
คราวนี้เราก็ตอบไม่ได้เนาะว่ามันมีน้ำยังไงก็ผมก็เลยแก้ด้วยวิธีการแยก อย่างนี้เขาเรียกปั๊มแบบไหนครับ อ่า ปกติตัวดูดเนี่ยผมเลยแยกน้ำมันแยกน้ำมันแล้วผมเลยถามช่างอังว่าอย่างแล้วอย่างของ Ford อ่ะมันไม่เห็นมีตัวเนี้ย พวก Ranger อ่ะพวกบี
มัน
เอ็ม อ่ะ
ไอ้พวกนั้นมันเป็นไฟฟ้าครับเป็นปั๊มไฟฟ้าแรงดันสูง
อ้าวเหรอ ปั๊มไฟฟ้าแรงดันสูง
ครับ
นะครับแต่แล้วอันนี้เป็นเขาเรียกปั๊มอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นปั๊มไฟฟ้าแรงดันต่ำ
แรงดันต่ำนะครับโอ้โหชื่อต่ำมันน่าจะแพ้เขานะ
ครับ แรงดันต่ำ มันก็เลยเวลาเราเปลี่ยนกรองเราก็เลยต้องแยกช่วยมันก็จะสะดวก
อ๋อถ้าเป็นพวก Ford
ครับ ก็ต้องปิดเปิดสวิตช์ไล่เอา
เหรอ
ครับ
ไม่ต้องแยก
ไม่ต้องแยก
ปิดเปิดสวิตช์ไล่ยังไงวะ
ปิดเปิดสวิตช์กุญแจครับ
อืม
เปิดปุ๊บปั๊มมันจะทำงาน
อืม
แล้วก็
สตาร์ทไหมตอนนั้น
ไม่สตาร์ทนะไม่สตาร์ท
อ๋อถ้าถ้าเป็น push start ก็แค่กดครึ่งหนึ่ง ให้มัน
เอ
on
อใช่ครับแค่ให้มัน on
อ่าอ่าอ่า
ครับให้มัน on แล้วเราก็ดึงท่อน้ำมันที่จะเข้าปั๊มไปออกมา
โอ้โหดึงท่อด้วยเหรอ
ดึงท่อครับอันนี้ก็ดึงครับ
ต้องมีดึงท่อด้วยเหรอ เหรอ
อันนี้ก็ต้องดึงครับ
โอ้โหไม่ใช่ถ้าเกิดกระบวนการของมีอากาศอยู่ในระบบของพวกรถตระกูล สองจุดศูนย์ เนี่ยทำยังไง Ford
ก็อย่างแบบถ้าขับแล้วน้ำมันหมดเงี้ย
หรือไม่ต้องมัน ปั๊มไฟฟ้ามาทำงานเอง
ก็ต้องก็ต้องไล่ลมครับถ้าไม่งั้นมันจะสตาร์ทนานครับ
อืมแล้วกระบวนการไล่ลมของเขาทำยังไงครับ
มันก็ ก็เหมือนกันก็คือต้องดึงท่อที่จะเข้าปั๊มความเร็วออกครับแล้วเราก็เปิดสวิตช์กุญแจ
อืม อืม
ครับแล้วก็รอจนน้ำมันมันพุ่งออกมาแล้วเราก็รีบเอาท่อสวนกลับ
อ๋อครับครับแล้วถ้าอันเนี้ยไล่ลมยังไงครับ
ครับ ก็เหมือนกันแต่อันนี้เราแยก เพราะว่าพวกพวกพวกฟอร์ดมันจะไม่มีตัวแยกนะครับ
ถ้าแยกนี่ง่ายกว่าไม่ต้องถอดสายเลย
ถ้าช่างก็เหมือนกันนะครับแค่
ถอดไหมต้องถอดต้องถอดสายไหม
ถอดถอดครับถอด
เหรอ
ถอดครับ
อ่ะโอเคสรุปเมื่อเช้าผมก็เลยแยก กึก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 ห้าครั้งอะแยกมากๆมีสิทธิ์แตกไหม
ไม่แตกแล้วครับ
อืมมีสิทธิ์อัดเข้าไปแยกนี่มันก็เป็นกระบวนการอะไรอ่ะ อัดอะไร
มันก็คือปั๊มไงครับ
ปั๊มอะไร
มันก็ปั๊มน้ำมันไงครับ
อ่า
ก็เป็นปั๊มน้ำมันนี่แหละครับ
ปั๊มน้ำมันดูดเข้าไป
ใช่ครับดูดจากถังมาครับ
แล้ว อ่าแสดงว่ามันมีอากาศอยู่ในท่อเหรอ
อ่า
มีอากาศอยู่ในระบบเหรอ
ไม่ใช่ครับก็เราเปลี่ยนกรองโซล่าเนี่ย
เฮ้ยผมเปลี่ยนตั้งนานแล้วผมเปลี่ยนตั้งนานแล้วหลายหมื่นโลจนจำไม่ได้เลยแต่เมื่อเช้าของผมอะ
ก็อย่างที่บอกครับก็บกบอกว่ามีน้ำมันอยู่ขีดเดียวแล้วขับโค้งไปโค้งมามันก็อาจจะมีจังหวะที่แบบโค้งเคงถังแล้ว
มันมันสตาร์ทไม่ติด
ดูดอากาศเปล่าขึ้นมาด้วยหรือเปล่า
อ๋อน้ำมันดีเซลมันเป็นน้ำมันมีฟองใช่ไหม
ใช่ครับมีถ้ามันจังหวะ
ถ้าระหว่างเติมนี่ก็ฟองฟอดเลยฟอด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 จนฟองมันืจะลงไปฟองนี้คืออากาศ
อ ม ใช่แต่ว่ามันมันก็ไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหมันค้างเหมือนเบียร์อะไรเงี้ยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นทิ้งไว้สักแป๊บนึงมันก็
อืม ก็ลงละ
ใช่ครับฟองก็หายหมดครับ
อืม ครับผมครับครับพรีเมียมกับไม่พรีเมียมนี่ฟองต่างกันไหม นี่ถามแบบไม่รู้นะ เคยมีเคยมีใครวิเคราะห์ไหมเอาน้ำมันพรีเมียมกับน้ำมันไม่พรีเมียมมาเติมกรอกแล้วฟองอันไหนเยอะกว่ากันเอามาเขย่าฟองไหนเยอะกว่ากัน ไม่รู้ก็ได้นะ
จริงๆผมว่ามันไปอยู่ที่ตัวเราตัวเราเองมากกว่าครับก็อย่าไปเติมอย่าอย่าอย่าวิ่งจนน้ำมันมันหมดถังดีครับให้มันมัน
ก็ก็เหลืออีกขีดดึงขี้เกียจแวะไงอีกขีดครึ่งขี้เกียจแวะแต่แม่งเบี่ยงโค้งตลอดตั้งแต่แม่กระจาน
มันก็เป็นดวงอะครับจังหวะจังหวะมันเป๊ะได้มันก็ตามนั้นไงครับ
<laughs> เอ่อจะถึงบ้านอยู่แล้วขี้เกียจเติมมันน้ำมันก็ยังเหลือประมาณ นะสองขีดเนี่ย
เขาเหมือนบางคันเนี่ยครับบางคันก็ไม่ใช่แบบว่า สี่หมื่นตันสี่หมื่นดำ
อืม
บางคันวิ่งสี่หมื่นยังไม่ดำเลยครับบางคัน
อ่า ล่อเป็นแสน
บางคันหมื่น
แสนนี่ดำแน่นอน
บางคันหมื่นกว่าโลก็ดำมาแล้ว
อ๋อเพราะ
เป็นเป็นตัวพรีเมียมแพงที่สุดก็ยังเจอมาแล้วว่าหมื่นโลดำ
ดำเพราะฉะนั้นการันตีไม่ได้ว่าไอ้กล่องนี้ให้มันให้เปลี่ยนกี่กี่โลนะลืมละ
เออจริงๆก็สี่หมื่นโลหกหมื่นโลเงี้ยครับ
สี่หมื่นโลหกหมื่นโล
แต่บางคนก็เปลี่ยนเร็วกว่านั้นเพราะว่ามันอย่างที่บอกว่ามันอยู่ที่ปั๊มเส้นทางที่เราเติมประจำมาว่า
อืม
ปั๊มเขาสะอาดแค่ไหน
โอ้โห โอ้โห
น้ำมันนะครับ
อันนี้เช็คไม่ได้เลย นะจะไปเช็คยังไง
เช็คได้ครับ ก็สมมติว่าเราเติมปั๊มหนึ่งสองสามเราเติมปั๊มเบอร์หนึ่งประจำ เอ่อสองหมื่นโลเรามาเปลี่ยนกองโซล่า
มันจะไปประจำได้ไงเดินทางทั่วประเทศมั่วซั่วปั๊มไม่หมด
อุ้ย เฮ้ยถ้าเดินทางทั่วประเทศนี่วัดดวงอย่างเดียวครับ
<laughs> อ๋อ
ถ้าเดิน
โอเคถาม
อันนี้ผมพูดถึงแบบผู้ใช้งานที่ใช้งานประจำไปที่ทำงาน
อ๋อค่าถ้าค่าปั๊มนี้อะปั๊มนี้อะอย่างนั้นนะรู้อ่า
อ่าครับแล้วถ้ามันตันเร็วเราก็เปลี่ยนปั๊มลองเปลี่ยนยี่ห้อดูดิว่ามัน
อ่าด่าได้ถูกปั๊มประมาณนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวอันนี้ผมไม่รู้กี่หมื่นโลมาละนะครับนะอ่ะแชร์
หรือว่าเปลี่ยนเจ้าดูดิเงี้ยใช่ นานครับนานผมจำจำได้ว่านานมากครับ
เอาเลย เดี๋ยวผมไปค้นดู บางทีมันไปเปลี่ยนกับคลิปน้ำมันเครื่องแล้วไปถ่ายคลิปรวมอ่ะจริงๆมันจะต้องคนละคลิปกันนะถามต่ออันนี้ถอดสายเลยครับ เนี่ยที่กำลังแตะอยู่เส้นแรกเนี่ยดึงกิ๊บออกเนี่ย
เอ่อไอชุดนี้มันเป็นสายช่วยระบายอะครับ
อืม
เดี๋ยว
ไอกองพวกนี้มันมีเขาเรียกอะไรดักนงดักน้ำอะไรไหม
ดักครับดัก
อืม
ดักครับ
แล้วอย่างยุคไมตี้เอ็กมีดักไหม
นี่ครับ
มีเหรอ
เขาถึงมีให้คลายก้นไงครับ
อ๋อ
ที่มันเป็นตัวเหล็กใช่ไหมครับแล้วก็ข้างล่างก็จะมีอีกอันหนึ่งอันนั้นก็จะเป็นตัวดักน้ำเหมือนกัน
ครับ อ๋อ อ๋อถ่ายเอาน้ำออกข้างล่างนะครับน้ำจะอยู่ข้างล่างแล้วนี้น้ำอยู่ไหนครับอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม ใช่ น้ำอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
ครับผม
สามารถบิดถ่ายจากข้างล่างได้เหมือนกันครับ
อืม
ครับเดี๋ยวลื้อมาดูเดี๋ยวก็จะเห็นครับ
อ่า อ่าโอเคโอเคอ่านะครับผม อ่าถามไปนะครับคือเมื่อเช้า ไอ้เรื่องสตาร์ทติดยากเนี่ยนะครับแล้วคิดว่ามันไม่ได้เป็นที่อะไรแล้วนะครับคืออาการก็หลายอย่างนะสตาร์ทติดยากบางทีมันก็ อ่าเรื่องแบตละนะครับไดสตาร์ทละนะหัวเผาใช่หรือเปล่านะครับอืม ต่อมาก็ อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับก็ลองแยกน้ำมันก่อนนะครับของผมนี่เป็นแบบแบบแบบแยกนะครับ revo แบบบ้านๆนะครับ ช่างช่างเวลาบิดอะไรไม่ออกทีเดียวนี่มัน คนไข้แทบจะเป็นลมนะ ถ้าหมอตกใจหมอโอ้โห <laughs> คนไข้ยังเป็นลมนะ นะช่าง ไม่ได้รื้อนานที่ผมผมพลาดไปได้ยังไงช่างจำได้เลยนะ กรอง
อย่างว่าครับทำหลายอย่างรถหลายคัน
อ่ะคุยก่อนระหว่างช่างกำลังทำนะจะว่าไปนะกองของไอโตโยต้าเนี่ยราคาลูกหนึ่งมันก็ไม่แพงนะครับถ้าไปเจอของบางยี่ห้อเนี่ยเจ้าของรถมักจะลากเช่น Ford Ranger บางรุ่นผมก็จำไม่ได้อันไหน Next Gen อันไหนไม่ Next Gen เนี่ยนะ บางรุ่นนี่ สองพัน กว่าบาทนิสสันนี่ก็ สองพัน กว่าบาท สองพันเก้าร้อย นะ มันทำให้บางคนก็อาจจะอยากจะลากกองออกไปนะครับแต่ของ Toyota นี่มันราคามันเบาๆนะครับ
โหนานจริง
ช่างบอกโอ้โหพอช่างพอช่างบิดโอ้โหเราก็ตกใจเลย มันถอดยากขนาดนั้นเลยช่าง
มันแน่นครับ
มันแน่น มันแน่นเพราะอะไรครับ
อาจจะเพราะไม่ได้ถอดนานครับ
โอ้โหมันก็มีคนห้าหกหมื่นโลไม่แย่นะผมว่าอยู่ประมาณสักสามหมื่นโลเองมั้งเดี๋ยวต้องไปดูประวัติเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นข้างล่างในคลิปให้ว่ากี่หมื่นโลครับ
แต่บกไปลุยนู้นนี่มาครับมันโดนฟงโดนฝุ่นมันก็มีความร้อนมันก็หลายอย่างครับ
อ๋อครับครับครับ อ่าช่างยกลงมาเรียบร้อยแล้วครับอ่ะนี่นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ก็เป็นกรองสภาพเดี๋ยวผมขึ้นข้างล่างให้ดีกว่าผมจำไม่ได้ต้องไปค้น ประวัติอันนี้เป็นกรองแท้พี่ปูบรรยายกรองหน่อยครับ มัน มี เป็นภาพภาพเป็นชั้นๆข้างล่างเหมือนฟองน้ำเลย นะครับผม อืม อ่ะโอเค สภาพยังไม่ดำมั้ง อ่านิดหน่อย นี่ก็ก็มีดำเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า
นิดหน่อยนี่
อันนี้ถือว่าสภาพประมาณเท่าไหร่
นี่ครับ นี่ บกดูข้างล่างครับ
อ่าข้างล่างมีอะไรครับ
เห็นระยิบระยับอยู่ข้างในไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับคืออะไรครับ
มันก็คือเศษทั้งหลายแหล่ครับมันอาจจะตันที่ตรงนี้ด้วยก็ได้ไงครับ
อ๋อ
เนี่ยมัน
เศษระยิบระยับมันมาจากไหนครับ เพชรเหรอ น้ำมัน ใช่ไหม
มัน น้ำมันยูโรห้าก็มีส่วนนะครับ
อ่า
ต้องอยู่ที่ว่ารถเรารองรับไหมอย่างเงี้ยครับ
น้ำมันยูโรห้ามีก็มีส่วนคืออะไรเอาว่ามาเลย
ถ้า ก็เป็นเรื่องของการหล่อลื่นที่มันโดนตัดซัลเฟอร์ออกไปครับมันก็มีผลเหมือนกัน
อืม อืมแล้วผมต้องเติมน้ำมันยังไงในประเทศไทยอ่ะ
ครับ <laughs> ก็ต้องหาสารเติมแต่งที่มัน ที่มันช่วยหล่อลื่นปั๊ม
สารเติมแต่งอย่างเช่นอะไรครับอ่ะพี่ปูลองลองยกมาเลยครับ
คือ
ก็อย่างพวกเอดีเซลเพิร์ super additive เนี่ยเหมือนง่ายว่าน้ำมันเนี่ยมันมีสารหล่อลื่น
อ่าโอเครบกวนพี่ปู อ่า
กับไม่มีสารหล่อลื่น
อ่า
อะไรทำนองนี้ฮะแต่ส่วนใหญ่น้ำมันโซล่าเนี่ย
อ่ะ
มันก็น่าจะมีแต่ว่าจะมากจะน้อยเท่านั้นเอง
ครับผมครับครับไอตัวนั้นคืออะไรครับพี่ปูเดี๋ยวเราหยิบหยิบมาคุยกันเลยคุยไปคุยมานะครับก็
ใส่แล้วนะบก
ในเรื่องของคุณภาพน้ำมันอีกนะครับพี่ปูว่าอะไรนะคุณภาพน้ำมันอ่าบางปั๊มใส่สารอะไรนะ
ซัลเฟอร์
หล่อ หล่อลื่น
สารสารหล่อลื่นใช่ครับ
คือถ้ามันใส่น้อย
ครับ มันก็ถูกกำหนดด้วยที่ว่ายูโรบ้านเราเนี่ยถูกบังคับ
ครับ
นะยูโรห้ายูโรสี่อย่างเงี้ยเพราะเขาต้องพัฒนาน้ำมันขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่ะคราวนี้เราคงเลือกปั๊มแล้วเราคงไปวิจัยปั๊มไม่ได้ถ้าเราเดินทางไกลและหลากหลายปั๊ม
ใช่ครับ อ่า
ใช่ไหมครับวิธีการแก้อ่ะพี่ปูหยิบหยิบสองกระป๋องของ Liqui Moly ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อ่ะอันไหนอันไหนเราต้องเติมอันไหนถ้าสมมติเราเราล้างหัวฉีดเราไม่ไม่ไม่ต้องล้างละเราต้องการหล่อลื่นอย่างเดียว
ครับก็ควรจะเติมตัวนี้นี่หล่อลื่น
ไอ้ตัวนี้มันทำหน้าที่อะไรบ้างครับกระป๋องใหญ่ตัวนี้
ตัวนี้ก็จะล้างพวกหัวลูกสูบล้างบ่าวงบ่าววาล์วนะ
ครับ อ่า
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยยังไงมันต้องออกที่หัวฉีดอยู่แล้ว
ครับ
ครับ ก็ก็ก็จะลดพวกเรื่องสนิมเรื่องการสึกหรอ
ถ้าถ้าสมมติเลือกอันเดียวอันนี้เล่นถังต่อถังหรือว่ายังไงครับ
คือจริงๆจริงๆเนี่ยถามว่า สักประมาณสักอ่าห้าพันโลก็ได้
ห้าพันโลแสดงว่าอ่ะ รถยนต์หนึ่งถังเนี่ยแปดร้อยโล
ครับ
แปดห้าสี่สิบ ก็แสดงว่า ห้าถัง
ครับ
ใช้นี่อันหนึ่ง
ครับ
อ้าวแล้วช่วงที่ว่างๆอ่ะ
ว่างก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็มีตัวนี้อยู่ในคือคือพวกนี้มันเป็น additive นะที่ว่ามันมีความลื่นมีการหล่อลื่น
มันไป มันไปเกาะอยู่ตรงไหนของของระบบแล้วใช่ไหม
เอ่อ คือตั้งแต่ระบบในถังเนาะ
เพราะว่าผมมองว่าอ่ะเราใช้ห้าถังถังแรกเติมอีกสี่ถังเราไม่เติมและไอสารพวกเนี้ยมันก็ไม่มีอยู่ในสี่ถังนี่ต่อมา
ครับ ถามว่ามันไม่มีไหมมันใช่มันไม่มีแต่มันอาจจะเหลือน้อยที่ว่ามันมี
อ่าอ่า อ่า
ถามว่าจะให้จะให้เติมทุกรอบการเติมน้ำมันมันก็จะดูว่าเยอะไป
อ่า
ครับจะเป็นลักษณะนี้ไป
ก็คือหมายความว่าอ่าที่ปูว่าถ้าเติมทุกรอบมันก็อาจจะไม่เดี๋ยวนะผมถือว่ามันก็จะดูว่าสิ้นเปลืองเกินไป
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา
ก็เติมทุกถังได้
หนึ่งต่อหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้หรือจะสองต่อหนึ่งก็ได้
อ่า อ่าอ่าหนึ่งถ้าหนึ่งต่อหนึ่งนี่ก็คืออันนี้กระป๋องเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยเก้าสิบตอนนี้พรีเมียมอยู่สี่สิบหกบาทกว่าเกือบสี่สิบเจ็ด ก็ยังมีรอยต่างอยู่แล้วถ้าผมเติม บี เจ็ด เติมอันนี้มันเท่ากับพรีเมียมไหม
มันมันช่วยเข้าไปปรับปรุงดีกว่า
อืม
เพิ่มคุณภาพ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ผมก็ยังพูดตรงๆนะว่าบางทีผมก็เราจะไปเลือกปั๊มก็ไม่ได้นะครับปั๊มไหนน้ำมันไงเวลาเราเดินเราเวลาเราเดินทางไกลเนี่ย
ใช่ครับ
เราน้ำมันหมดตรงนี้บอกโอ้จะให้วนไปหาตรงนั้นเนี่ยมันก็
ไม่ได้
มันก็ต้องหลากหลายยี่ห้อนะ
ครับ
ที่ใส่เข้าไปแล้วก็หลากหลายปั๊มด้วย มันไม่ใช่ว่าเราเดินทางอยู่ในรูทประจำว่าเช้าไปทำงานตรงนี้เย็นกลับตรงนี้อันนี้เราเลือกปั๊มได้นะครับ
ครับ
อ่ะเมื่อกี้ช่างอ่างถอดมานี่ ไอ้สกปรกข้างล่างที่บอกเป็นเกล็ดเกล็ดเงินเงินน่ะเหรอ อ๋อเกิดจากอะไรนะ ตอนแรกอันอันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ขี้โคลน
มันก็ยังมีวาวๆอยู่นะ
<laughs> อ่าวาวาวนี่เกิดจากอะไรนะอีกทีหนึ่ง
วาวๆครับ มันก็เกิดจากการสึกหรอในระบบปั๊มเชื้อเพลิงเลยครับ
อ่า
ครับ มันอาจจะลามเข้าไปกับตัว common rail ได้ไหมก็
ล้างแล้วก็ใส่เสร็จเรียบร้อย เอากรองใส่ต่อ ช่างอ่างกำลังจะบอกว่าไอ้กระบวนการตรงนี้ถ้าเราไม่ถอด เราก็จะไม่เห็นไอสารเงินเงินเพชรเพชรตรงนั้นมาเลยใช่ไหม แล้วเมื่อกี้มีน้ำในระบบไหม
ใช่ครับ ไม่มีนะครับ
ไม่มี
ไม่เจอครับ
พวกนี้ถ้าเกิด เราไม่ถอดเลย เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็กองมันก็จะตันไปเรื่อยๆครับ
ตัน ตันไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นอีก
ครับ รถก็จะอืดครับ
อ่า
พออืดถึงระดับหนึ่งไฟเครื่องก็จะโชว์ครับ
อ๋อ
ครับเพราะเหมือนว่าน้ำมันมันปั๊มเข้าไปในป้อนจ่ายไม่ทันครับ
ครับผม
ครับ
ช่างก็จัดการใส่สายไปเหมือนเดิมนะครับแล้วช่างจำได้เหรอ แน่นะ
จำได้ครับ
แน่นะ <laughs> เออ แล้วเราก็ต้องแยกน้ำมัน
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว พอเราประกอบ
ก็คือ พูดภาษาบ้านๆแยกก็คือปั๊มน้ำมันเข้ามา ดูดน้ำมันเข้ามา
ดูดน้ำมันจากถังเข้ามาครับให้มัน
เข้ามาในไหนเข้ามาในนี้
ใช่ครับเข้ามาในกอง
อ่า
เพราะว่าตอนนี้กองเรา
โล่ง
โล่ง
โบโบเลย
ใช่ครับ
จากนั้นก็แยกนะครับ ก็กดตรงนี้เข้าไปเอาพอยังไงตึงมือ
ก็ปั๊มไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้ำมันมันจะออก
น้ำมันมันจะไหลออก
อ๋อ
ครับ
แล้วตอนผมทำแยกอากาศไอ้แยกน้ำมันที่บ้านเมื่อเช้าผมไม่เห็นต้องดึงสายนี้เลย
ก็ถ้ามันมีอากาศนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผมครับ แล้วอากาศมันไม่ถูกออกไล่ออกจากระบบเองเหรอ นะพี่โอ
คือคืออย่างนี้คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมาแล้ว
อืม
อ่า
มันก็จะทะลักออกมาคือมันไม่เหมือนกองเหล็กสมัยก่อน
อืม
นะเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นกองกระดาษละถ้าเป็นกองเหล็กสมัยก่อน
อย่างสปอร์ตไรเดอร์
อย่างสปอร์ตไรเดอร์เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่
อ่า
ก็ต้องแยกเปิด แล้วก็แยกมันพอน้ำมันก็จะเต็มมันจะ
อ๋อ
ฟองจะเป็นฟองออกมาก่อนจนกระทั่งน้ำมันไหลออกมาเป็นเส้น
ครับ อืม ถ้าผมจะไล่อันนี้คือ
ถอดท่อนี้
ท่อนี้เอา
ครับ ท่อเดียวแล้วก็แยกแยกแยก
คือเราแยกนี่คือน้ำมันน้ำมันออกก็จบละ
จบแล้วใช่
มันจะมีอากาศออกมาด้วยเหรอ
ไม่ถ้าถ้าถ้าพูดถึงคือเราก็ต้องไล่อย่างนี้บกไม่งั้นมันสตาร์ทไม่ติดไง
ครับ อืมอืม
ครับแต่ถ้ามันเข้าอย่างนี้เต็มระบบแล้วน้ำมันออกมาเป็นเส้นแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ไม่จำเป็นต้องถอดท่อนี้ก็แยกตรงนี้ก็ได้
อ๋อครับครับครับ อ่า ตอนนี้ก็แยกเรียบร้อยนะครับ จัดการสตาร์ท